สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็ผมจะมารีวิวนะครับผมสำหรับ โลโก้นะครับผมสำหรับโลโก้นะครับผมงาน กราฟฟิตี้นะครับผม1โลโก้นะครับผมที่บ้านผมนะครับผมสำหรับโลโก้นี้นะครับผมได้ ติดตามนะครับผมมาจาก เพจหนึ่งนะครับผมแล้วก็รายการหนึ่งก็คือรายการWorkpoint นะครับผมที่พี่ท่านหนึ่งนะครับผมขึ้นไป แสดงผลงานนะครับผมขึ้นมานะครับผมก็ได้ติดตามจากรายการนี้นะครับผมแล้วก็ได้ไปค้นหาเพจของพี่แกนะครับผมแล้วก็ได้ติดต่อนะครับผมมา พ่นนะครับผมกราฟฟิตี้รูปโลโก้นี้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสำหรับ การรีวิวนะครับผมโลโก้ตัวนี้นะครับผม ติดตามมาหลายเพจนะครับผมก็หลายท่านนะครับผมแต่ว่าถูกใจกับพี่ท่านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รายละเอียดนะครับผมรายละเอียดนะครับผมการ ขั้นตอนนะครับผมหรือว่ารายละเอียดที่ว่าพี่แกรับนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับผมราคายังไงอะไรยังไงครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ส่วนกราฟฟิตี้นะครับผมก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับผมที่ความรู้สึกที่ผมมองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ผมเห็นนะครับผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมซึ่ง ถือว่ามันเป็นงานฝีมือนะครับผมถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับผมถามว่าความรู้สึกผมนะครับผมอยากเป็นมากเลยนะผมแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้การฝึกฝนนะครับผมเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ มีความอดทนนะครับผมแล้วก็มีความขยันด้วยนะครับผมสำหรับงานนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับผมโลโก้ของผมนะครับผมให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมไป Nope. ครับผมก็มาดูกันนะครับผมสำหรับงานโลโก้นะครับผมงาน กราฟฟินิตี้นะครับผมนี่คือนะครับผมโลโก้นะครับผมสำหรับ ทางช่องของผมนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์ที่ใช้อยู่ณตอนนี้สำหรับ Facebook นะฮะ ก็คือนี่นะครับ เป็นงานกราฟฟินิตี้นะครับผม ถือว่าสวยมากๆนะครับผม พี่แกก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงได้นะครับผม2ชั่วโมงได้นะครับก็ถือว่า เป็นงานที่ฝีมือมากๆนะครับ ก็เริ่มแรกแกก็จะ mark จุดกึ่งกลางก่อนนะครับผม mark จุดกึ่งกลางนะครับผมแล้วก็จะมี ตีเส้นจุดศูนย์กลางนะครับผมแล้วก็วงนะครับผมไม่รู้นะว่าพี่แกใช้สีอะไรนะครับ ใช้สีอะไรนะครับผมถ้าพี่แกดูอยู่นะก็ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตบรรยายนะครับผม ในบางสิ่งที่ไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เขาจะตีเส้นตรงกลางนะพี่แกจะตีเส้นตรงกลางนะครับผมแล้วก็วงนะครับ จากนั้นก็แกก็จะ เอารูปนะครับผมโปรไฟล์นะครับผมที่ผมส่งให้แกทางมือถือนะครับผมแกก็ได้ทำการพ่นทีละนิดนะครับผมพ่น วันแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะผมข้างหน้าจอนะครับผม ที่ผม สังเกตได้นะครับแกก็จะพ่นในช่วงนี้ก่อนนะครับเนี่ยช่วงนี้ก่อนนะครับผมช่วงหัวไหล่นะครับผมเนี่ยนะถ้ามองไกลๆก็จะเป็นช่วงหัวไหล่นะครับ ช่วงหัวไหล่ก่อนแล้วก็ค่อยมาตรงหัวนะครับผมตรงหูนะครับผมแล้วก็มาตรงช่วงหลังนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานที่ว่า ฝีมือมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นงานที่ละเอียดด้วยนะครับผมสำหรับผมก็ได้แต่ทึ่งนะครับผมได้แต่ทึ่งแล้วก็ความสามารถของพี่แกนะครับสุดยอดจริงๆนะครับผมสำหรับผมนะฮะ ก็มีช่างนะครับผมมี คนที่เขียน คนที่พ่นงานกราฟฟินิตี้เนี่ยครับผมเยอะมากนะครับผมในไทยแต่ว่า ระดับต้นๆจะมีไม่กี่คนนะครับผมที่ผมเข้าไป ศึกษาแล้วก็ตามดูในเพจต่างๆนะครับ เนี่ยนะฮะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ราคาข้างต้นนะครับผมหรือว่ารายละเอียดผมจะขึ้นให้หน้าจอนะครับ ก็สามารถติดตามเพจพี่แกได้เลยนะครับผมสำหรับ ใครที่จะ พ่นร้านนะครับหรือว่าโลโก้หรือว่าป้ายบ้านอะไรต่างๆนะครับผมหรือว่าการ์ตูน หรือว่าเป็นขอบสูงขอบสระว่ายน้ำนะผมได้หมดเลยนะครับผม เข้าไปติดตามเพจของพี่แกนะครับผมถือว่า โอ้โห ทึ่งครับ ผมอยากทำเป็นนะครับอันนี้จะเป็น เล็กๆนะครับผมที่ให้พี่แกเพิ่มเติมเข้ามานะคือเวลคัมนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับ ทางบ้านผมนะครับ เนี่ยนะครับผมถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับผม ดูสีตัดนะครับสีตัดนี้แบบละเอียดมากเลยนะครับ ละเอียดมากเลยครับผมแล้วก็มือแกนิ่งมากนะครับผมมือแกนิ่งมาก วันที่แกมาก็จะมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับผมที่คอย ยื่นสีให้นะครับผมในการพ่นนะครับผมในการพ่น ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับผมข้างๆนะครับผมเพื่อประกอบนะครับเพราะว่า วันที่แกมาทำนะครับผมก็ได้เก็บภาพไว้นะครับผมเก็บภาพไว้นะฮะ ถือว่างานดีครับผมงานละเอียดนะครับผม ก็โลโก้ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นสยามพิทบูลคลับนะครับ ตัวย่อก็เป็น SPBC นะครับผมอันนี้คือตั้งด้วยความ ชอบส่วนตัวนะครับผม ชอบส่วนตัวนะครับผมส่วนรูปหมาตัวนี้ก็คือจะเป็นอเมริกันบูลลี่นะครับผม ตัวแรกของผมนะครับ ซึ่งน้องได้จากไปแล้วนะครับผมซึ่งน้องได้จากไปแล้วผมก็ได้จากนั้นผมก่อนหน้านี้ที่ผมเลี้ยงนะผมก็จะใส่แค่รูปตัวเองนะครับผม รูปโปรไฟล์นะฮะ พอ เขาได้จากไปนะครับผมก็เลยยึดหลักนะครับผมทำโลโก้นะครับผมก็ทำหลายแบบนะครับผมแต่มาถูกใจแบบนี้นะครับผม ก็แบบนี้จะให้เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับผมออกแบบให้นะครับผมออกแบบให้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมฝีมือมากๆนะฮะ นี่ครับผม